เพิ่งดูแม่ออกรายการสวัสดีค่ะ สวัสดีสวัสดี น่าเบื่อ นั่งขี้ค่ะ นนั่งขี้ค่ะนั่งขี้ ถ้าใครรู้สึกเบื่อ แต่การถ้าใครรู้สึกเบื่อให้ไปนั่งขี้ นั่งขี้แป๊บหนึ่งจากนั้นก็ไปนอนซะ โอเคนะคะ ลิปสีนี้ matte ใช่ค่ะลิป matte เดี๋ยวกำลังผลิตมาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวประมาณเมษาได้ใช้ค่ะ ลิป matte แบบเป็นหลอดแบบนี้นะคะ ออกมาแล้วก็หมุนเป็นหลอดอย่างนี้นะคะอ่าเดี๋ยวเมษาได้ใช้ ชอบไหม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 สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงเรื่องประกาศ Variety Talk Show และอย่างไรก็ตามนะคะ ตอนนี้รัฐบาลยังไม่มี ยังไม่มีรัฐบาล <laughs> ตอนนี้ยังเป็นรัฐบาลรักษาการแต่รัฐบาลใหม่ยังไม่มี รัฐบาลใหม่ได้ข่าวว่าเขาจะมีการประชุมสภา แล้วก็โหวตนายกรัฐมนตรีกันประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน เขารายงานข่าวกันไปหรือยัง ว่าเขาจะมีการประชุมสภากันประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนหลังสงกรานต์อ่ะ มีใครรายงานข่าวไปหรือยังคะ มีใครรายงานข่าวไปหรือยังคะว่าจะมีการยังเหรอ เอา เอาอีเฉียอุ้ย เอา เอาเหรอ กูนึกว่าเขารายงานข่าวกันไปแล้ว เอาเหรอ เอาเฉีย เอา เหรอ ไม่มีใครรายงานข่าวเหรอว่าเขาจะมีการประชุมสภากันโดยประมาณหลังสงกรานต์ โดยประมาณหลังสงกรานต์ ยี่สิบสี่ เมษายนจะมีการประชุมสภาเลือกนายกรัฐมนตรีโหวตเลยอ่ะ เอา เอา เอาไม่รู้ เอาเหรอ ยังไม่มีใครรายงานเหรอ เอากูเป็นคนปล่อยข่าวซะแล้ว เอาจริงดิ เอา เอาจริงดิ จริงหรือเปล่าวะ ยังไม่มีใครรายงานเหรอ เชี่ยแล้ว ฮัลโหลพี่ ฮัลโหล ค่ะค่ะ อะไรนะคะ อ๋อดูอยู่เหรอคะ อ๋อพี่ ยังไงนะคะ อ๋อค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะอ๋ออ๋อยังไม่ให้พูดอ๋อค่ะค่ะ อ๋อเขายังไม่ให้เปิดอ๋อค่ะ อ๋อเหรอคะ อ๋อค่ะ อ๋อยังไม่เปิดเหมือนกันค่ะยังไม่เปิด ยังไม่ได้เปิดเลยค่ะค่ะค่ะ แง้มไปนิดเดียว แง้มแง้มไปนิดนึง ได้ไหมคะ แง้มก็ไม่ได้แง้มก็ไม่ได้เอา โอ้แล้วก็ไม่บอก อ๋อค่ะ ค่ะค่ะ อ๋อค่ะ เก็บไว้ โอเค อุบไว้เงียบ โอเค อุบไว้ เอออย่าเพิ่งพูด อ๋อเหรอคะ โอเคค่ะ โอเค ได้ได้ได้เดี๋ยวเก็บเป็นความลับไปเลยนะคะ ได้ค่ะ ยังไม่ต้องพูดนะคะ ได้ค่ะ อ๋อ ถ้าพูดไปแล้วอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง เหรอ เปลี่ยนแปลงยังไงนะคะ อ๋อ อาจจะเลื่อนขยับเข้ามาเร็วขึ้น อาจจะไม่ใช่ยี่สิบสี่ก็ได้ อ๋อ โอเค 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 thank you very much ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ ค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่ไม่ อ๋อ ตอนนี้เหรอคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ไลฟ์เลยค่ะพี่ ยังไม่ได้ไลฟ์เลย ยังไม่ได้เปิดเลยค่ะ พอดีไม่รู้จะพูดคอนเทนต์อะไร ยังไม่ได้เปิดเลยค่ะ ตอนนี้เหรอคะ อ๋อ นอนหงายเอามือก่ายหน้าผากแล้วก็ตีนก่ายหน้าผากผัวอยู่ค่ะ ว่างมากเลยตอนนี้ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ไม่เปิดเผยอะไรเลย ไม่ไม่ไม่เปิดหรอก ไม่เปิดสิ ไม่เปิดหรอก ใครจะไปเปิดเราความลับระดับนี้ เออเออเออโอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ อ่า สบายดีค่ะ สวัสดีค่ะ เออ อืม อีต่อย อีต่อย อีช้อย สมอยสี สมีหมอย แล้วก็สมอยหมาน แล้วก็สมานหมี ทุกๆคนที่ฟังอยู่ตรงนี้ มึงต้องเหยียบเลยนะ ไอ้ที่มึงได้ยินได้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้ ถือว่ากูไม่ได้พูด เข้าใจที่พูดไหม ไอ้ที่พวกมึงได้ยินได้ฟังไปเมื่อสักครู่ ถือว่ากูไม่ได้พูด มึงเก็บความลับเป็นไหม การที่เราจะทำงานใหญ่ต้องเก็บความลับเป็น มึงเข้าใจที่พูดเนี้ย ใช่ การที่เราจะทำงานใหญ่เราต้องเก็บความลับได้ ใดๆก็คือเราต้องเก็บความลับ อ่ะ ในเมื่อมึงรู้เมื่อสักครู่นี้ มึงถือซะว่ากูไม่ได้พูด โอเคนะ ถือว่ากูไม่ได้พูดออกไปนะ เออ เต็มๆเลยมึง อีหมี สมอยหมี เอาไงดีวะ กูแม่งพูดไปเต็มๆ มึงเหยียบช่วยกูด้วยนะ อ่านอย่างไรก็ตามแต่ มึง ไอ้ที่มึงฟังไปเมื่อสักครู่นี้ถือว่ามึงไม่ได้ฟังก็แล้วกัน โอเคนะ เอา เอาอีห่า แล้ว แล้วไอ้ที่มึงได้ยินไปถือว่ามึงไม่ได้ยินนะ โอเคนะ ไอ้ที่มึงได้ยินไปเมื่อสักครู่ถือว่ากูไม่ได้พูด โอเคนะ ตามนั้น เอ้ยแล้วใครจะไปรู้อ่ะ แล้วใครจะไปรู้อ่ะ โอ้กูก็นะกูใครจะไปรู้ กูก็ใช่ไหมเขาว่ามากูก็ว่าไปใครจะไปรู้ว่าจริงๆไอ้ที่ว่ามานะไม่ให้กูพูดเอากูจะไปรู้ไหมล่ะ โอ้ ทีหลังเวลาคุยอะไรกับกูเนี่ยมึงช่วยสุบสาบสุบสาบเวลามึงอะไรที่เป็นความลับมึงใช่มึงช่วยกระซิบใส่ข้าง เรื่องนี้นะอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปพูดไปนะคือช่วยบอกกูนิดนึงบางทีกูก็แยกไม่ออกระหว่างเรื่องจริงกับเรื่องจริงเข้าใจป่ะเออตามนั้นแหละอ่าสมอยสีแล้วก็สมีหมอยแล้วก็สมอยหมานแล้วก็สมานหมีแต่ละคนนะคะที่ได้ยินไปเมื่อสักครู่นี้รวมทั้งอีจอยอีต่อยแล้วก็อีต้อยอีติ่งแต่ละคนนะคะเมื่อทราบแล้วนะคะรวมทั้งนะคะไอแฮวแล้วก็อีเจนแล้วก็อีจีแล้วก็อีจอยแล้วก็อีจอยแล้วก็อีจี้แล้วก็ทุกคนที่ได้ยินนะคะถือซะว่าเรื่องเมื่อสักครู่นี้มึงไม่ได้ยินก็แล้วกันโอเคนะตามนั้น ยังบัรับเตี่ยกะเจ้า <laughs> ถ้ากูรับกูจะมานั่งข้างบอหน้ามึงเนี่ยอย่างไรหาสมอยหมี ถ้าเกิดกูรับแล้วมึงจะหันหน้ากูกอสมอยหมีถ้ากูรับแล้วกูจะต้องมึงมึงจะเห็นกูนั่งอยู่ตรงนี้ก็สมอยหมีหาอีสมีหมอยโอ้ยยังมารับเตี่ยกะเจ้าแล้วกูจะรับกอน่ะแล้วกูเนี่ยกูนั่งอู้อยู่นี่แล้วกูรับกอแล้วกูรับกอเนี่ยเดี๋ยวนี้รับกอเออแล้วมึงยังมารับแล้วกูมารับแล้วมึงมารับไปไหนแล้วจะได้เออแล้วกูมารับแล้วจะได้มึงมารับไปเดี๋ยวนี้อ่ะมารับมานอนน่ะมูสูนี่นะอ่าจะได้เออว่าจะได้สมอยหมีสมีหมานแล้วก็สมานหมีแล้วสมีหมอยว่าจะได้อีนี่อีห้าหมอยอีหมอยตุ่มเต็มหมีว่าจะได้โอ้ย แล้ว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 มึงมึงก็ถามมาได้ภาษาทักทายอย่างอื่นกะ มึงยังเช่นเวลาทักทายดรมาริกาสวัสดีเจ้า ดรมาริกาสวัสดีตอนดึกเจ้ามึงว่าอีมาใจทักเวลาคำภาษาทักทายยังมารับเตียกะว่าไปเลยอีนี่ถ้ากูรับกูนอนไปแล้วกูกูกับมึงจะมาเจอกันตัดนี่ก็มึงกับกูจะป้ากันตัดนี่ก็โอ้ก็ว่าไปเรื่อยอีนี่ สวัสดีถ้ารู้เยอะเหมือนดรมาริกาจะเข้ามาฟังดรมาริกาได้อย่างไรโอ้ย